นี่ฮะ เห็ดผึ้งฮะ ดอกสวยๆ งามๆ นี่เห็ดกอแดงอีกแล้วนะ โอ้โห นี่ ดอกสวยงาม ดอกแดงๆ นะ อร่อยนะทุกคน เวลาเจอเห็ดระโงกนะ กำลังออก โอ้โห เหมือนไข่เลยทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาหาเห็ดเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากันหลายคนเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่า บริเวณนี้มันน่าจะมีเห็ดนะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะ ฝนก็ตกเยอะมากครับ ช่วงที่ผ่านมานะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศการเก็บเห็ดกันนะครับ โอเคนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดอะไรบ้างนะ เห็ดชนิดกินได้แล้วกินไม่ได้ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ไหน ดูหน่อย โอ้
เหี้ยเด้
นี่นะทุกคน อันนี้ใช่เห็ดผึ้งหรือเปล่าฮะ โอ้โห ดอกใหญ่มากเลยนะฮะ นี่ฮะ แต่เมื่อก่อนนะ ที่ผมไปกับพี่ยานีนะ พี่ยานีเคยทำให้กินนะ เห็ดชนิดนี้นะ เห็ดผึ้งนะ ขนาดใหญ่ แต่บางที่เขาไม่กินกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เขาไม่กล้ากินกันหรือเปล่านะ แต่ดอกนี้ค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็ใหญ่มากครับทุกคน นี่นะครับ เรามาเจอเห็ดผึ้งนะทุกคน นี่ นี่ฮะ ดอกนั้นมันบานนะฮะ ว้าว ทุกคน เรามาเจอเห็ดที่เราสามารถกินได้นะ นี่ อันนี้เห็ดแดงหรือเปล่า เห็ดกอแดงอะ ดอกมันเล็กนิดเดียวเนี่ย เล็กมาก เดี๋ยวเอาอันนี้ ดอกนี้ไปดีกว่า นี่ครับ เห็ดอะไรครับ ฮะ <laughs> นี่นะครับ ภาษากะเหรี่ยงนี่เรียกว่าเห็ดกือแชเนาะ เห็ดแชนะ นี่ กือเมธีนะฮะ กือภาษากะเหรี่ยง แต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ละ นี่ ดอกสวยมาก สีม่วงนะทุกคน นี่ ว้าวทุกคน เรามาเจอเห็ดลักษณะคล้ายๆเห็ดผึ้งนะ แต่ไม่รู้นะเขากินได้หรือเปล่านะ แต่ผมไม่เคยกินนะเห็ดชนิดนี้ ว้าว เห็ดกอแดงนะฮะ หรือว่า เรียกว่า เห็ดแดงน้ำหมักใช่ไหม เห็ด นี่สองดอกนะครับทุกคน ดอกนี้ก็จะเล็กไปหน่อย นี่ครับทุกคน เห็ดกอแดง บริเวณนี้น่าจะเป็นป่าสนนะฮะ แต่ว่าความอุดมสมบูรณ์นะฮะ สามารถมองไปว่ามันจะเป็นป่าใหญ่หมดเลย บริเวณข้างล่างนะฮะ มันจะมีเสียงจักจั่นรบกวนนะฮะ ดังมากครับทุกคน นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาหาเห็ดกันนะ ก็เจอเห็ดหลายอย่างครับ ทั้งกินได้และกินไม่ได้นะ เดี๋ยวก็มาดูบรรยากาศกันต่อนะครับ ว้าว เห็ดระโงกนะทุกคน ดอกมันบานนะฮะ โอ้โห สูงมากครับ อีกดอกหนึ่งมันจะเน่าแล้วฮะ อยู่บริเวณใกล้ๆกันเลย เสียดายมากครับ ดอกใหญ่มากครับทุกคน โอ้โห มันบานแล้วนะ แต่ก็กินได้อยู่นะทุกคน นี่ฮะ เห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกนะฮะ ลักษณะคล้ายๆกันนะ เห็ดพิษมันจะไม่มีรูนะทุกคนสังเกตนะฮะ แต่ถ้าเป็นเห็ดระโงกที่แบบเรากินได้นะ มันจะมีรูแบบนี้นะทุกคน ข้างในมันนะ แต่ถ้าเป็นเห็ดพิษมันจะไม่มีรูนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆเห็ดระโงกนี่แหละ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะ แต่สีสันมันสวยงามมากๆครับทุกคน สีม่วงนะ สวยงามจริงๆ ก็เลยเก็บ
เรามาเจอ
ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ เห็ดก่อแดงนะทุกคน มาเจอเห็ดก่อแดงอีกแล้วนะ โอ้โห นี่ ดอกสวยงาม ดอกแดงๆนะ อร่อยนะทุกคน เวลาเราเอาไปผัดเอาไปแกงนะ รสชาติมันจะออก มันมีรสชาติของความหวานของเห็ดนะ แล้วก็มันออกกรอบๆนะฮะ เห็ดก่อแดงนะฮะ นี่สองดอกใหญ่ๆเลยทุกคน สวยงามมากเลย โอ้โห ว้าว เห็ดผึ้งฮะ ดอกสวยๆงามๆ นี่เห็ดน้ำผึ้งหรือเปล่า เห็ดผึ้งนะ เราจะเอาขนมันออก ว้าว เรามาเจอเห็ดลักษณะคล้ายเห็ดผึ้งนะทุกคน ใช่ไหมเนี่ย คล้ายมากครับทุกคน กินได้หรือเปล่า แต่ผมสังเกตจากร่องรอย นี่ ร่องรอยของสัตว์กินนะ มันน่าจะกินได้นะทุกคน แต่คนแถวบ้านเขาไม่นิยมกินกันนะทุกคน นี่ฮะ ดอกสวยมากครับ ตูมๆ นี่ฮะ
ดอกนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลยทุกคน
เห็ดผึ้งใช่ไหม โอ้โห ค่อนข้างจะใหญ่มาก นี่ ใหญ่มากทุกคน ลักษณะคล้ายๆ เห็ดตับเต่าเลย แต่คนละสีนะ สีเห็ดตับเต่ามันจะออกคล้ำๆ ดำๆ นะฮะ อันนี้มันออกเหลืองๆ นะทุกคน น่าจะเป็นเห็ดผึ้งยักษ์นะครับทุกคน ใหญ่มากๆ นี่ โอ้โห เนี่ยเห็ดผึ้งเหมือนกันนะ เห็ดผึ้งเยอะมากเลยทุกคน ออกเต็มเลยนะทุกคน เห็ดผึ้งนะ นี่นะ ดอกสวยๆ เรามาเจอเห็ดระโงกนะ กำลังออก โอ้โห เหมือนไข่เลยทุกคน มันก็จะมีที่นี่อีกลูกหนึ่งนะทุกคน นี่ เห็ดระโงกนะ ดอก ไอ้หี เหมือนไข่เลยทุกคน นี่ฮะ เป็นก้อน เป็นก้อนแบบนี้เลย นี่ นี่ฮะ มีห้าก้อนนะ เหมือนไข่เลยทุกคน จะเรียกว่าเห็ดไข่ก็ไม่ผิดนะทุกคน เหมือนไข่มากๆ เลย
นี่นะครับทุกคน
เห็ดชนิดนี้กินได้หรือเปล่าครับ เนี่ย แต่ผมไม่เคยกินนะ เป็นก้อนแบบนี้เลยนะ นี่นะ สุดยอดมากเลย อยากกินเหมือนกันนะทุกคน เนี่ย เห็ดเยอะมาก แต่อันนี้ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ ผมไม่เคยกินนะ เห็ดชนิดนี้นะ
นี่นะครับ
นี่จะเป็นเห็ดที่เราเก็บมาได้นะ ที่จริงแล้วมีเยอะนะ เราไม่เอาไปกินนะครับ เอาส่วนที่เราเคยกินไปนะฮะ โอเค ใครที่ชอบคลิปของเราก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ อันนี้เป็นการเก็บเห็ด เพราะว่ามี FC ขอเข้ามานะ จะให้ผมไปหาเห็ดให้ดูนะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ